สวัสดีครับผมพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะ เห็ดช่วงแรกของเฮานะครับได้มา สามสี่ เม็ดละ เอานะครับมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกป่าเห็ดอีกคือเก่า จังได๋ก็ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันอีกคือเก่าพี่น้องว่าสิหมานบ่ เห็ดออกหลายมื้อแล้วนะครับออกโดดเติมแล้ว มา มาพ้อ หมู่หนึ่ง เดี๋ยวไล่เก็บกันไปเลยครับ เม็ดน้อย เม็ดร้อยก็บ่ค่อย หลายปานใดแล้วพี่น้อง ครับเริ่มได้ต้องเคลียร์ละ ท่านบ่เคลียร์ก็บ่ได้นะครับ เม็ดร้อยคนเก็บหลายมือแล้ว เห็ดเผาะ ไป ใส่ละ ต้องได้เคลียร์เบิ่งเด้อ บ่เคลียร์ก็บ่เห็นครับ เม็ดก็บ่ทันได้ใหญ่ ห้อยน้ำเสาะโอ้กระต่ายก็อยู่ขวม นี่ครับ หลายเม็ดเลย สาม ห้า นี่ครับ เม็ดบ่ค่อยใหญ่ นี่บ่ ในป่าเพก นี่ครับ ไปเดี๋ยวขวดเบิ่งก่อนหาพ่ออีกพี่น้อง จุ่มหนึ่งครับ มันนี่บ่ อ๋อเสร็จแล้ว <coughs> นี่ครับ เม็ดขาวๆใต้ใบไม้ นี่ อีกเม็ดหนึ่งครับ สองเม็ด พอแล้วครับ สี่ห้าดอก อืมดอกหน่อยพี่น้อง บ่พอดอกนี้ก็ดอกน้อยนี่แหละ <laughs> ครับ ว่าแต่พอเรื่อยๆนะครับ เม็ดใหญ่ นี่ครับ เคลียร์กับพ่อเรื่อยอยู่ เม็ดใหญ่ๆครับ อีกจุ่มหนึ่งนะครับ อืม บ่หลายเม็ดปานใดครับ เม็ดใหญ่ครับ สามเม็ด มีหมู่บ่ มันมีหมู่ มันจะเป็นยังไงดอกนี่ ใหญ่แท้ แต่บ่หนานะครับ สามเม็ด เม็ดใหญ่ สามเม็ดพี่น้อง พี่ครับ เป็นหมู่ดีอยู่ <laughs> เม็ดใหญ่ คนเคลียร์มาพี่น้อง โมเมนต์คนเคลียร์ครับน้ำพัดขึ้นมา ลอยสูงจังสิ งานคนเคลียร์ นี่ครับ ลอยโคหลูยังถึงเลย มันล้นถุงเขาเลยพี่น้อง ว่างคลอคลออยู่ครับ นี่ครับเม็ดไง แต่บ่จุ่มกันคักหลายนะครับ นี่หมองละเม็ด นี่เห็นกระจุ่มแล้ว นี่ครับ สามเม็ด อีกสองเม็ดครับ พออีกแล้วครับ อยู่ในดินเลยมัน สองเม็ด สามสี่ครับ โอ้เม็ดนี้เม็ดใหญ่ ขาวจั่วเลยอยู่ในดิน อีกเม็ดหนึ่ง เม็ดใหญ่ดีนะครับ จุ่มนี้งัดขึ้นมามีสามครับ นี่ครับ สองเม็ด มีมุม พอแล้ว เม็ดหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่งครับ ร้อยเลยครับ <laughs> โอ้น้ำเงาคือ น้ำเงาเพชรครับ พ่อเป็นจุ่มแล้วครับ นี่ อีกหาเม็ด พี่ครับ อีกจุ่มหนึ่ง นี่เม็ดน้อย ครับ นี่เม็ดใหญ่เม็ดหน่อยพี่น้อง พอแล้วครับ เม็ดลอย ใส่ก็แนมมาเห็นอยู่เม็ดหนึ่ง หาไม่เห็นหรอพี่น้อง โอ้นี่เด้ จุกหนึ่งครับ นี่ นี่โอ้ย นี่ครับ เม็ดเดียว สี่เม็ดครับ ห้าเม็ด อีกเม็ดหนึ่งครับ สามเม็ดสี่เม็ดครับ เม็ดไง กระจุกครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโดนพ่อเทีย พ่อตั้งแต่มองละเม็ดสองเม็ด เม็ดใหญ่เติบอยู่ เม็ดหนึ่งครับ มองละเม็ดสองเม็ด อีกเม็ดหนึ่งครับ สองเม็ดครับ อืม ว่ามันเห็ดเผาะ คือเห็ดอะไรเนาะ ว่ามันเห็ดเผาะนะครับ เห็นรอย เห็นรอยเม็ดเดียวพี่น้อง มีเม็ดเดียวนี่ดิ เม็ดนี่ เม็ดเดียวอีหลีละ มุยมูเลยครับ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับ เคลียร์ไฟเพาะ <laughs> ใส่ใบไม้นะครับ แล้วแสกอุยุนะครับ เม็ดฟอ เม็ดน้อยๆกับฟอครับ นี่เรียบร้อยครับ เรียบร้อย พอเป็นกระจุกเลยครับ อืมเม็ด ให้เนี่ยอยู่ ไปเคลียร์เป็นกระเท้ากันครับ ให้อีก ดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่ง พออีกแล้วครับ อืม นี่ครับ นี่ครับ อืม สาม สี่ สามสี่ดอก เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่แต่ เม็ดน้อย เอาละครับผมพี่น้องนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาอีกคือเก่าพี่น้อง เอาผลงานของเฮามื้อนี้นะครับก็ได้พอประมาณอยู่ ผลงานมื้อนี้เด้อพี่น้อง กับเห็ดเผาะ ยังว่าดอกเม็ดใหญ่เม็ดงามดีอยู่ นะครับ โคกนี่ก็เป็นโคกไอ้สี่สิบสี่ได้พี่น้องครับ สลับโคกมานี่แล้ว กับพอได้อยู่นะครับเห็ดออกหลายมือแล้วก็ เม็ดร้อยกับบ่ค่อยมีพี่น้องเพิ่นเก็บไปเบิดแล้วนะครับ ก็ต้องได้เคลียร์เอานะครับเคลียร์เอาใต้ใบไม้ เอานะครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องนะครับคลิป คลิปหน้านะครับคลิปที่พาไปทางใดนะครับจังไดตามลุ้นตามเบิ่งนำกันอีกคือเก่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ เม็ดร้อยบ่ค่อยมีแล้วนะ ต้องเคลียร์เอา เคลียร์หม่องเก่าหม่องเพิ่นกวด